นิทานโบราณ เจ้าชายน้อยกับมังกรวิเศษ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในอาณาจักรอันไกลโพ้นที่ชื่อว่า อาณาจักรจันทรา ซึ่งถูกปกคลุมด้วยป่าไม้สีเงินระยิบระยับและภูเขาที่ส่องแสงราวกับเพชร ท้องฟ้าเหนืออาณาจักรเต็มไปด้วยดวงดาวพร่างพรายตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน อาณาจักรนี้ปกครองโดยพระเจ้าจันทรา ผู้ทรงเป็นกษัตริย์ที่เปี่ยมด้วยความเมตตาและยุติธรรม พระองค์มีพระโอรสองค์เดียวคือเจ้าชายน้อยอานนท์ เด็กชายผู้เปี่ยมด้วยความอยากรู้อยากเห็นและความใฝ่ฝันในการผจญภัยไปยังโลกกว้าง อย่างไรก็ตาม พระบิดาทรงเป็นห่วงพระโอรสจึงไม่อนุญาตให้เขาออกจากวังไปไหนไกลนัก ข่าวลือเรื่องมังกรวิเศษ วันหนึ่ง เจ้าชายน้อยได้ยินเรื่องเล่าจากยายเฒ่าผู้เฒ่าของวังเกี่ยวกับมังกรวิเศษที่อาศัยอยู่ในป่าลึกทางทิศตะวันตกมังกรตนนี้มีเกล็ดสีทองเปล่งประกายราวดวงตะวัน และสามารถพูดภาษามนุษย์ได้ นอกจากนี้ยังมีพลังวิเศษที่สามารถทำให้ความฝันของผู้ที่พบเห็นเป็นจริงได้ ทว่าป่าลึกแห่งนั้นเต็มไปด้วยเวทมนต์และอันตรายมากมาย ทำให้ไม่มีใครเคยพบมังกรตัวนี้จริงๆ เรื่องเล่านี้ยิ่งกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของเจ้าชายน้อย พระองค์ตัดสินใจว่า จะออกเดินทางไปหามังกรวิเศษ เพื่อขอให้มันช่วยทำให้ความฝันของเขาเป็นจริง นั่นคือการได้เห็นโลกกว้าง และออกเดินทางโดยไม่ถูกกักขังอยู่ในวังอีกต่อไป การเดินทางเริ่มต้นขึ้น เช้าวันรุ่งขึ้นเจ้าชายน้อยอานนท์แอบออกจากวังโดยไม่บอกใคร พระองค์สวมเสื้อคลุมสีเขียวแห่งนักเดินทาง พร้อมพกกระเป๋าเล็กๆที่บรรจุอาหารและน้ำเพียงเล็กน้อย พระองค์มุ่งหน้าเข้าสู่ป่าไม้สีเงิน ที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ และหมอกสีขาวลอยคลุ้งในอากาศ แม้จะรู้สึกหวั่นใจอยู่บ้าง แต่ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นพระองค์ยังคงก้าวไปข้างหน้า ระหว่างทางเจ้าชายน้อยได้พบกับกระต่ายวิเศษที่มีขนสีฟ้าเรืองแสง และดวงตาโตใส กระต่ายเอ่ยขึ้นว่า เจ้าชายน้อยเจ้ากำลังมุ่งหน้าไปหามังกรวิเศษใช่หรือไม่ หากเป็นเช่นนั้นเจ้าต้องผ่านด่านทดสอบ3ด่านก่อน จึงจะพบมันได้ เจ้าชายน้อยอานนท์พยักหน้า และถามว่าด่านทดสอบคืออะไร กระต่ายวิเศษตอบว่า ด่านแรกคือ ด่านแห่งความกล้าด่านที่สองคือด่านแห่งปัญญา และด่านสุดท้ายคือด่านแห่งความเมตตา หากเจ้าผ่านทั้งสามด่านนี้ได้เจ้าจึงจะคู่ควรแก่การพบมังกรวิเศษ ด่านแห่งความกล้า ไม่นานเจ้าชายน้อยมาถึงปากถ้ำมืดสนิทที่มีเสียงหอนกึกก้องออกมาอย่างน่าสะพรึงกลัว ทันใดนั้น หมาป่ายักษ์ดวงตาสีแดงก่ำก็ปรากฏตัวขึ้นขวางทาง หากเจ้าต้องการผ่านไป เจ้าต้องพิสูจน์ว่ามีความกล้าหาญ มันคำราม เจ้าชายน้อยอานนท์หวาดกลัว แต่เขานึกถึงคำสอนของพระบิดาที่ว่า ความกล้าหาญไม่ใช่การไม่รู้สึกกลัว แต่คือการเผชิญหน้ากับความกลัวแล้วก้าวข้ามไป พระองค์จึงสูดลมหายใจลึกๆ แล้วก้าวไปข้างหน้า ข้าไม่กลัวเจ้า เจ้าชายน้อยกล่าวอย่างหนักแน่น ทันใดนั้นหมาป่ายักษ์ก็สลายไปเป็นควัน และทางข้างหน้าก็เปิดออก ด่านแห่งปัญญา เจ้าชายน้อยเดินต่อไปจนถึงสวนแห่งปริศนา ที่กลางสวนมีนกแก้ววิเศษ ขนสีรุ้งรออยู่ มันเอ่ยว่า เจ้าต้องตอบคำถามของข้าให้ได้ หากตอบถูกเจ้าจะผ่านไปได้ นกแก้วถามว่าสิ่งใดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก แต่ไม่มีใครมองเห็น เจ้าชายน้อยคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนตอบว่า ความรัก นกแก้วยิ้มก่อนกล่าวว่าถูกต้องแล้วเจ้าผ่านด่านนี้ได้ ด่านแห่งความเมตตา เมื่อเดินทางต่อไปเจ้าชายน้อย พบเด็กน้อยที่กำลังร้องไห้เด็กน้อยเล่าว่าตนหลงทางและหิวมาก เจ้าชายน้อยอานนท์จึงแบ่งอาหารและน้ำให้เด็กน้อย พร้อมกับพาเขากลับไปหาครอบครัว เมื่อเด็กน้อยปลอดภัยทางไปสู่มังกรวิเศษก็ปรากฏขึ้น การพบกับมังกรวิเศษ เจ้าชายน้อยเดินทางต่อจนมาถึงถ้ำที่ส่องแสงสีทอง เมื่อเข้าไปข้างในพระองค์พบมังกรวิเศษ ที่มีเกล็ดสีทองเปล่งประกาย เจ้าผ่านด่านทดสอบทั้งสามมาได้นั่นแสดงว่า เจ้ามีคุณสมบัติอันคู่ควร ข้าจะให้พรแก่เจ้า มังกรกล่าวด้วยเสียงที่นุ่มนวล เจ้าชายน้อยอานนท์เล่าถึงความฝันของตนว่าอยากเดินทางไปเห็นโลกกว้าง มังกรยิ้มและกล่าวว่า เจ้ามีทุกอย่างที่จำเป็นอยู่แล้ว ความกล้าหาญปัญญาและเมตตาความฝันของเจ้าไม่จำเป็นต้องใช้เวทมนต์ เพราะเจ้าสามารถทำให้มันเป็นจริงได้ด้วยตัวเอง จากนั้นมังกรมอบแหวนวิเศษให้แก่เจ้าชายน้อย โดยกล่าวว่าแหวนนี้จะช่วยคุ้มครองเจ้า และหากเจ้าต้องการความช่วยเหลือ จงเรียกข้าข้าจะมาหาเจ้า การกลับบ้านและการเริ่มต้นใหม่ เจ้าชายน้อยอานนท์เดินทางกลับวังด้วยความภาคภูมิใจ เมื่อเล่าทุกอย่างให้พระบิดาฟัง พระเจ้าจันทรารู้สึกยินดี และตระหนักว่า พระโอรสของพระองค์เติบโตขึ้นแล้ว ตั้งแต่นั้นมาเจ้าชายน้อยอานนท์ก็ได้ออกเดินทางผจญภัยไปทั่วดินแดนต่างๆ พร้อมแหวนวิเศษที่มังกรมอบให้ และทุกครั้งที่เขาต้องการความช่วยเหลือ มังกรวิเศษก็ปรากฏตัวขึ้นเสมอ บทเรียนจากนิทาน นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าความกล้าหาญปัญญาและความเมตตา คือคุณสมบัติสำคัญที่ช่วยให้เราก้าวผ่านอุปสรรค และทำให้ความฝันของเราเป็นจริงได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาเวทมนต์ใดๆ